สวัสดีค่ะ คุณหนูจะมารีวิวผัดไทยโบราณนะคะ วันนี้ผัดไทยห่อตองนะคะ เป็นผัดไทยโบราณนะคะ มาชิมกันได้เลยจ้า อันนี้คุณหนูปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จริงทางร้านเขาปรุงมาให้แล้วเนาะ เราอยากเพิ่มรสชาติอะไรก็เพิ่มไปนะคะ คุณหนูก็เพิ่มพริกเนาะ กินกับผัก เขาเรียกอะไร กระชายเนาะ อันนี้เนาะ กระชายนะคะ อันนี้ บางคนก็บอกกินผัดไทยกับหัวปลีนะคะ หัวปลีก็มีเนาะ แต่ไม่ได้หามา กินกับอันนี้ก่อนแล้วกัน อร่อยอยู่ เป็นผัดไทยโบราณนะคะทุกคน เขาผัดเสร็จ เขาจะห่อใบตองมาให้เนาะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ กินแข่งกับเสียงฝนค่ะทุกคน ข้างหลังอะอาจจะมองไม่ชัดนะคะ ฝนรินๆอยู่นะคะตอนเนี้ย แต่ที่จริงคุณหนูอยากกินผัดไทยกุ้งสดนะคะ แต่แถวๆนี้ไม่มีขายค่ะ ร้านที่เคยไปกินเขาก็ปิดตัวลงแล้วเนาะ ก็เลยหากินยากค่ะ กินผัดไทยโบราณไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ